สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่คลิปสั้นทันเวลากับสบายสบายสไตล์อดุลนะครับ วันนี้เราเจอกันตรงกับเช้าตรู่วันศุกร์ที่ สิบ เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่เช้าวันนี้กี่โมงเอ่ย ดูเวลาก่อน ตีห้าครึ่งนะครับ จริงๆนาฬิกาก็มีความสำคัญมากในการที่จะ ดูเวลาในการทำงานทำภารกิจของเราแต่ละคนนะฮะ ร่างกายเราก็เช่นกันมีเวลาเอ๊ะ ในร่างกายในชีวิตของเรามีเวลาด้วยเหรอมีนาฬิกาด้วยเหรอนะฮะ ท่านผู้ชมเคยได้ยินคำว่านาฬิกาชีวิตไหมครับ เอ๊ะนาฬิกาชีวิตมันยังไงหมายความว่ายังไงหรือในร่างกายหรือชีวิตของเรานะครับอย่างนี้ครับก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะก็จะมอบความสุขในสิ่งที่ดีให้กับทางท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านหรือแฟนคลับนะครับเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตก็คือในร่างกายเราเนี่ยแหละนะจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่า นาฬิกาชีวิต คือระบบ ในการควบคุมกลไกการทำงานต่างๆในร่างกายของเราซึ่งแบ่งออกทั้งหมดเนี่ย เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามเวลาของมาตรฐานเลยร่างกายก็จะปรับตัวปรับกลไกในการทำงานนะฮะ ซึ่งระบบการเคลื่อนไหวการเคลื่อนตัวเนี่ยจะอาศัย อุณหภูมินะฮะ กับ แสงแดด เมื่อแสงแดดที่พอเหมาะปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายที่ พอเหมาะนะครับก็สามารถที่จะขับเคลื่อนกลไกการทำงานต่างๆในระบบร่างกายของเราได้จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย คร่าวๆก็ว่าได้เลยสิบสองอย่าง สิบสองอย่างนะครับซึ่งแต่ละอย่างจะทำงานสอดคล้องกัน เป็นกลไก อย่างละสองชั่วโมงนะครับน่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสั้นๆให้ท่านผู้ชม ได้ได้รับชมรับฟัง สั้นๆเข้าใจง่ายนะครับก็เริ่มต้นจากการทำงานในร่างกายของเราเลยนะเขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตเริ่มต้นที่ ตีห้าถึงเจ็ดโมงครับ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ยเป็นเวลาของ ลำไส้ใหญ่ก็คือเราจะต้องขับถ่ายแล้วนะเป็นเวลาที่ทำงานของลำไส้ใหญ่เราต้องขับถ่ายตื่นนอนขึ้นมาดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งก็จะเริ่ม ให้ ขับถ่ายเพื่อที่จะ ขับเคลื่อนขับถ่าย ในส่วนที่เป็นของเสียออกจากร่างกายเรานะครับแต่ถ้าเผื่อในเวลานี้เราไม่ขับถ่ายก็จะทำให้ ในส่วนของเสียเนี่ยร่างกายกลับตำมากลับนำไปดูดซึม อีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้เกิดเป็นสิวนะฮะเป็น เป็นสิวเป็นฝ้านะครับ อุดตันทำให้ท้องผูกนะฮะก็อาจจะมีถึงอาจจะทำให้เกิดเป็นสำคัญเป็นมะเร็งใน ลำไส้ได้ด้วยนะครับนั่นคือเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่นะครับควรที่จะต้องมีการขับถ่ายร่างกายเราต้องมีการขับถ่ายในเวลานี้อย่าลืมดื่มน้ำ หลังตื่นนอนนะครับ ช่วงเวลาที่สองครับจากเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะฮะเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเป็นเวลาของกระเพาะอาหารนี่แหละครับสำคัญ นะเช้านี้ก่อนออกไปทำงานอย่าลืมรับประทานอาหารเช้า เจ็ดโมงถึงเก้าโมงควรรับประทานอาหารเช้าเป็นเวลาดีที่สุดในการทำงานของกระเพาะอาหารจะแข็งแรงในเวลานี้นะ ถ้าเผื่อเรา ไม่รับประทานอาหารเช้าก็จะทำให้ ปริมาณ ส่วนต่างๆที่ร่างกายที่ต้องการรับเนี่ย ในช่วงนี้ขาดไปก็จะทำให้ เลือดไปไหลเวียนในร่างกายนั้นน้อยลงก็จะเกิดให้การเกิดการคิดอ่าน ช้าลงนะฮะก็ยังมีผลเกี่ยวกับ ในการร่างร่างกายในการสร้างเลือดได้น้อยลงด้วย อาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดก็ว่าได้นะครับอย่าลืมนะฮะ สำหรับท่านที่ปฏิบัติตัวว่าตั้งแต่เช้าถึงกาแฟเสร็จปุ๊บไม่ได้ทานอาหารเช้ามันจะทำให้ร่างกายเราสะสมเมื่อตอนมีอายุเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ สองอย่างครับวันนี้สองอย่างคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมง ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำแล้วก็ขับถ่ายออกไปขับถ่ายของเสียออกไปนะครับเจ็ดโมงถึงเก้าโมงอย่าลืมรับประทานอาหารเช้านะครับมีประโยชน์มากนะครับอ้าวเป็นสองเวลาในนาฬิกาชีวิตนะฮะเป็นสองสองอย่างแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับทวนอีกทีครับเจ็ด ตีห้าถึงเจ็ดโมงขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายอย่าลืมดื่มน้ำก่อน หลังหลังตื่นนอนนะครับเจ็ดโมงถึงเก้าโมงอย่าลืมรับประทานอาหารเช้านะครับ นะฮะสองอย่างนะครับแล้วก็ร่างกายเราจะได้ จะจะจะได้ มี สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วอย่าลืมพรุ่งนี้ติดตามในส่วนต่างๆในนาฬิกาชีวิตในส่วนต่างๆของร่างกายว่าจากเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงหรือสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยจะเป็นหน้าที่หรือส่วนต่างๆของร่างกายในส่วนไหนอย่าลืม เข้าไปดูช่อง YouTube พิมพ์คำว่าสบายสไตล์อดุลสบายสไตล์อดุลแล้วก็เข้าไปดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ